ดันเจียนนี้ลูกพี่จอง ถ้ายังพอมีสมองก็รีบไสหัวไปซะ แต่จริงๆ ถ้าอยากอยู่ต่อเป็นของเล่นของพวกเรา เราก็ยินดีต้อนรับนะ เฮ้เฮ้เอ๋ย เออเออ พูดจาดีๆเหมือนคนอื่นไม่ได้ก็หัดหุบปากไว้นะ ไม่งั้นระวังคอหลุดไม่รู้ตัวด้วย เหอหลาน ระดับ หกสิบเอ็ด อาชีพ turn ที่สาม นักดาบพเนจร สังกัดฮิดเดนเลน เอออาชีพ turn ที่สาม เฮ้ไม่เห็นน่ากลัวตรงไหนเลย ฝั่งเราก็มีอาชีพ turn ที่สามเหมือนกันนั่นแหละ ใช่ไหมล่ะพี่ลี ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่ผู้หญิงอย่างพวกเธอจะมาทำตัวอวดดีได้หรอกนะ หลี่เจิ้น ระดับ หกสิบ อาชีพ turn ที่สาม นักมวยจีน สังกัดศาลาชิงซาน นี่แกเป็นลิงที่ยังไม่ได้วิวัฒนาการหรือยังไง หรือในกะโหลกนั้นมีแต่มัดกล้ามไม่มีสมอง อีกแค่หลักการง่ายๆอย่างมาก่อนได้ก่อนเลยไม่เข้าใจน่ะ ฉันรู้จักแค่หลักการหมัดใครหนักกว่าได้เปรียบ จะเอาไหมล่ะ ตีกันขึ้นมาจริงๆ พวกเราคงไม่ทะนุถนอมยายพวกนั้นที่อยู่ข้างหลังของเธอหรอกนะ มีแต่เด็กใหม่ระดับต่ำๆทั้งนั้นเลย ชุลมุนขึ้นมาคงเป็นผลเสียมากกว่าดี แต่ถ้ายอมถอยตรงนี้ใครจะไปรู้หรอว่าไอ้พวกบ้ากำลังนี่มันจะได้คืบเอาศอกหรือเปล่าน่ะ จะเปิดก่อนดีไหมนะ เฮ้อ จะเอายังไงล่ะ ไหนๆก็ใช้หลักการหมัดหนักได้เปรียบอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ งั้นฉันก็น่าจะเป็นคนที่มีสิทธิ์สูงสุดที่นี่นะ เออใครวะนั่น หา ซูอย่างนี่ ครั้งล่าสุดเจอที่ศูนย์ teleport ยังเป็นห่วงอยู่เลย แต่ดีจังเลยนะที่เขาปลอดภัยนะว่าแต่ว่าเขามาที่นี่ทำไมกัน แถมยังไปพูดจาถามผู้ใหญ่อีก โถ่เว้ย ทำไมฉันต้องมาเจอแกทุกที่เลยวะ ซูหยาง ฉันต่างหากล่ะที่ต้องพูดคำนั้น ไปไหนก็เจอแกตลอดเลยไอ้แมลงวันหัวม่วง แหม แกยังกล้าปากดีอีกนะ เบิกลูกตามองให้ชัดๆก่อนไหม นี่ turn ที่สามนะเว้ย แค่นิ้วชี้ก็ขยี้แกให้ตายได้แล้ว คุกเข่าขอร้องสิไอ้หนู อย่างน้อยๆ แกน่าจะได้ตายแบบมีชิ้นส่วนติดตัวครบนะ นี่ไม่เจอกันนานนะ เออเออไม่ได้เจอกันนานเลย เฮ้ นี่แกเมินฉันอย่างนั้นเหรอ นี่เธอรู้จักกันเหรอ อ๋อ ค่ะ เคยเป็นเพื่อนร่วมชั้น เรียนชั้นเดียวกันอย่างนั้นเหรอ งั้นก็เพิ่งเปลี่ยนอาชีพมาเหมือนเธอน่ะสิ ใจกล้ามาจากไหนถึงได้ท้าทายพวกเรา นายบอกว่ามารับภารกิจ turn อาชีพอย่างนั้นเหรอ แต่นี่มัน dungeon เงินนะ แน่ใจหรือเปล่าว่าไม่ได้มาผิดที่น่ะ ก็ไม่ผิดหรอก ภารกิจ turn ที่สองต้องมา dungeon ระดับเงินถูกแล้ว turn ที่สองอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เจ้าเด็กนี่เพิ่งจะเปลี่ยนอาชีพมาเหมือนกับเสี่ยวเชี่ยนไม่ใช่หรอ แต่ผ่านไปไม่กี่วันระดับสี่สิบแล้ว จะเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกัน นี่แกคงคิดว่าตัวเองเก่งมากเลยใช่ปะ วันๆดีแต่เดินแอคไปทั่วนะ อยากลบปมด้อยที่ได้อาชีพนักรบก็เข้าใจนะ แต่มันจะไม่เกินเบอร์ไปหน่อยหรือยังไงไอ้กระจอก แน่จริงก็เปิดข้อมูลให้รู้กันไปเลยสิว่าตอนเนี้ยแกระดับเท่าไหร่แล้ว ถ้าไม่กล้าก็อย่ามายืนเบ่งให้คนอื่นเหม็นขี้หน้าแบบนี้ อาชีพที่เกิดมาเป็นคนขนอิฐขนทรายอย่างแกไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะเลียแข้งเลียขาลูกพี่ของฉันด้วยซ้ำ หวังเฟย ระดับสิบ อาชีพนักเวทน้ำแข็ง สังกัดศาลาซิงซาน โห ระดับสิบแล้วอย่างนั้นเหรอ ถ้าแกต่ำกว่าระดับสอง ฉันคงจะสมเพชเกินกว่าจะแตะต้อง แต่ตอนนี้ บทลงโทษการตายของอาชีพต่ำกว่าระดับสิบ กำหนดให้ลดสองระดับ ต่ำกว่าระดับสอง หากตายจะไม่สามารถคืนชีพได้ ใส่หัวไปซะ กลับบ้านไปนอนแช่อ่างสไป หวังเฟยค่าพลังชีวิต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ททำไม คุณได้สังหารหวังเฟยนักเวทน้ำแข็ง ได้รับค่าประสบการณ์หนึ่งร้อย เออพี่เฟย พี่เฟยไม่นะ แกเล่นทีเผลอนี่ โง่แล้วยังชั่วอีกนะ คิดว่าฆ่าคนของฉัน แล้วฉันจะปล่อยให้แกรอดกลับไปได้หรือยังไงกัน มันก็ขึ้นอยู่กับว่าแกจะมีปัญญาฆ่าฉันหรือเปล่าล่ะนะ นี่เธอน่ะ ถ้าเกิดจะเข้ามาพร้อมกันก็ได้นะ ให้มันจบทีเดียวเลย ฉันจะได้ไม่ต้องพูดคำเดิมซ้ำๆ หนอให้ไอเด็กเวรนี่ มันไปเอาความกล้ามาจากไหนกันถึงได้ท้าทายอาชีพเธอที่สามพร้อมกันสองคนเลยเนี่ย ถึงจะเป็นเพื่อนของเสี่ยวเชี่ยนก็เถอะ แต่เด็กผีแบบนี้มันปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว เรื่องของเราสองฝ่ายวางไว้ก่อน สั่งสอนเจ้าเด็กไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงนี่เสร็จแล้วก็ค่อยว่ากัน ได้ ไว้ฉันจะค่อยจัดการเธอทีหลัง ไอเด็กอวดดี แกไปตายซะ ไอเด็กนี่ทำไมมันไวอย่างกับลิงแบบนี้ แต่ฉันไม่เชื่อหรอกว่าแกจะรอดหมัดพยัคฆ์อัศนีของฉันพ้น หมัดพยัคฆ์อัศนี เฮ้อ ไปให้พ้นไป เอออ้า เออบาเลียอย่างนั้นเหรอ นี่ก็เล่นทีเผยอีกคนแล้ว พวกอาชีพเทนที่สามไม่มีคุณธรรมนำใจกันบ้างเลยหรือยังไงกัน บาเลียคิตตันรูปแบบใช้ครั้งเดียวระดับทอง ผลลัพธ์สร้างเกราะป้องกันรอบตัวต้านทานความเสียหายรวม แปดหมื่น แต้ม ดาบที่ฉันฟันเข้าไปสุดแรงลดค่าป้องกันของบาเลียได้ไม่ถึงครึ่ง นี่มันม้วนตำราขั้นสูงแน่ๆเลย แถมยังมีอาวุธนั่นอีก ดูยังไงก็ไม่ใช่ระดับเงิน อย่าบอกนะว่าระดับทองหรือว่าแพลตินัมกันนะ ตอนที่เขาฆ่านักเวทน้ำแข็งฉันมองไม่ทันด้วยซ้ำ ครั้งนี้ก็เลยพยายามจับตาดู ใครจะรู้หรอว่าเจ้าเด็กนี่เก่งขนาดนี้ เขาเป็นใครกันแน่ แล้วทำได้ยังไงกัน ไอเด็กเวนถ้าแน่จริงวันนี้ก็อย่าหนีไปไหนนะ พ่อจะอัดให้ไม่เหลือชิ้นดีเลยคอยดู พอดีว่าฉันค่อนข้างรีบนิดหน่อยนะเออเออ ขอบอกลาเลยก็แล้วกันนะ คุณได้สังหารหลี่เจิ้นนักมวยจีนระดับ หกสิบ ได้รับค่าประสบการณ์ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วเธอล่ะ จะต่อไหม เออ ใครจะต่อกับท่านล่ะคะ ดีแล้ว ยังไงก็ถือว่าเป็นกิวพี่น้องกัน ฉันเองก็ไม่ได้อยากจะทำอะไรที่มันดูแรงน้ำใจเกินไป เออ กิวพี่น้องหรือว่า ฝากขอโทษหัวหน้ากิวฮิดเดนเลนด้วยแล้วกันนะ ดันเจี้ยนนี้ฉันขอก่อนละ ซูหยาง ระดับ สี่สิบ อาชีพนักรบเวท สังกัดฮิดเดนคลาว คุณได้เข้าสู่ดันเจี้ยนถ้ำทรหด เปิดภารกิจเทิร์นอาชีพ กรุณาดำเนินการโดยเร็ว ถ้ำทรหด ระดับที่แนะนำ ยี่สิบถึงสี่สิบ จำนวนคนจำกัด หนึ่งถึงแปด คน